นะครับแล้วก็ท่านผู้แทนของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเจ้าพระยานะครับสวัสดีครับต้องขอบคุณที่ให้เกียรติมาในวันนี้รวมถึง ท่านผู้แทนชุมชนหมู่ต่างๆในพื้นที่โดยรอบนิคมนะครับก็
เรียบร้อยครับ
ก็อาจจะ มีในส่วนของ ข้อบกพร่องในของการปฏิบัติไม่เป็นไปตามแนวปฏิบัติที่ควรจะเป็นไม่เป็นไปตาม work instruction
ในพื้นที่โครงการที่ มีสต็อกน้ำอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ประสานกับทางท้องถิ่นนะครับ เรื่องของอบต.เขาคันทรงในเขตในกรณีที่ทางวัดโรงเรียนหรือชุมชนขาดเรื่องน้ำนะครับ ก็สามารถติดต่อและประสานงานมาอย่างทางปิ่นทองได้ครับผมเพราะเรามีจุดบริการให้คอยเติมอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลักๆก็อยากให้ประสานผ่านทางท้องถิ่นนะครับ ก็จะได้เก็บข้อมูลและสถิติไว้ด้วยนะครับผม
เพิ่มนะคะจะได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
เยอะมากตอนนี้ก็คือว่าเรื่องระบบกระแสไฟฟ้านะครับที่ หยุดบ่อยเขาเรียก ตกบ่อยนะครับ ทางนิคมเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามีการเก็บสถิติในการใช้ ไฟฟ้าภายในนิคม บ้างหรือเปล่านะครับ
มีค่าสูงนะคะตั้งแต่ก่อนมีโครงการแล้วค่ะ
UWC แต่ในขณะเดียวกันที่เราไปตรวจ น้ำตามหนูอะครับค่อนข้างสูงและที่ดูจากทิศทางน้ำใต้ดินเนี่ย มันไหลอะครับจากเหนือ
คมถึงธันวาคม 2565 นะคะ ก็คือไม่พบปัญหาดังกล่าวค่ะ ค่ะ ต่อไปเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ตัวโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองโครงการ5โรงงานบริษัทจุนจีนะครับก็ต้องขออภัยนะครับที่การ
ภายใต้เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะคะ ขอรับชมค่ะ
ธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันโดยให้ความสำคัญในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิดการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่เป็น
4 ไร่ค่ะ แล้วก็มีแผนการดูแลและบำรุงรักษาต้นไม้ ในพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้มีการเจริญเติบโตนะคะอยู่เป็นประจำค่ะ ค่ะ ต่อมาเรื่องของข้อกำหนดเกี่ยวกับโรงงานหรือกิจการที่จะเข้ามาตั้งภายในโครงการนะคะ
กรรมปิ่นทองดำเนินงานโดยบริษัทปิ่นทองอินดัสเทรียล ปากจำกัด
ไม่ทำอยู่แล้วเพราะไม่อยู่